อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโชวันนี้ทางพระอาจารย์ก็อยู่ป่าช้าของบ้าน ร่วมไทย ก็จะให้ดูบรรยากาศนะโยม นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงสี่สิบแปดนาที ในด้านนู้นเป็นบ่อขยะ แมงเยอะพอสมควรอยู่ บางทีญาติโยมก็อยากให้ทางพระอาจารย์เนี่ยถ่ายทอน ตอนกลางคืน ก็ต้องยอมรับสภาพว่า ช่วงนี้ร่างกายเหนื่อย อากาศก็เริ่มจะร้อนแล้ว อีกอย่างหนึ่งทางพระอาจารย์ไม่มีไฟฉายจ้ะ ด้านนี้เคยถามญาติโยมแล้วเขาว่าเป็นที่ฝังศพนะ เห็นห้องน้ำนั้นใกล้ไกล ก็ขอให้ญาติโยมรับชมป่าช้า แต่ละที่ว่าเป็นยังไง ถ้าทางพระอาจารย์เอาคลิปเก่าๆลงก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าหนึ่ง ก็บางป่าช้านี่ถ้าตรงไหนที่ไม่เคย ได้ไปพักอาศัยก็จะถ่ายทำให้ญาติโยมได้เห็นกัน วันนี้ทางพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทพิโจก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขเด้อ เจริญพรจ้ะบ๊ายบาย